ดอกกะเฉียวเอามากสะเผูู้เอไอเบิงเบิงกะเียวธรรมชาติเอาไปเทศดีซางอันนี้ขายเหอเออบาขายได้ถมไม่วันเทเลยล่ะรนที่ท่านจะขายเฟปกิ คำมาห้าปซื้อเอาเลยแบบแต่กอนแต่กอดที่บอสจครเคยเนาะไปเก็บดอกกระเจียวเนี่ยค่ะเข่งเลยได้ไปหาลกกรตมลูกมันเนาะลูกลูกมนนะนี่มันอกกระเจียวนี่นะน้องเป็กยพี่น้องเบกไกขคินฮอสแล้วแหละนี่อกกระเจียวนี่ิน ผู้ที่อยู่ในเมืองนี่กินฮอดบรรยากาศแบบเก่าอยู่สิบเก่าของตัวเองเลยล่ะนี่ก็ะเพียงเยอะดอกกระเจียวเห็นบ่ลูกดอกกระเจียวเห็นบ่หูบ่ดอกกระเจียวหูดอกกระเจียวบ่ไอ้าหูบ่ดอกกระเจียวลูกบ่อันนี้อันนั้นแม่ ลูกบ่หน,นะากะลูกเจ้าอันนี้ก็เจ้าลาดนะอันนั้นลูกสาวลาอ้าวอันนี้เป็นเอื้อยคนนั้นอีกเฮ้ยคือเบื่องคนนั้นคือใ,ใหญ่กว่าเนาะว่าบ่แม่นวะตามที่บเบื้องเลยเนาะบ่เพื่อนเขาไปการ เบิ่งพ oh, oh, e ี่น้องดอกกะเจียวน่อกกระเจียวอันตุ๊กข้าวเจ้าอกเอาเนาะไปสนเนาะเขาต้องให้ก็บอ่องในนี้มันบัจังไรเป็นโูได้โอ้ได้ส้มเนน่ยได้หนึ่งกินจำเจีวโอ้ยแต่เซียมเยได้เออ แม่นเลยเพร่ะคันมาเฮาซ้ำเฮาเอามานึ่งกินสิบุหรี่เก็กบอกเลยเชี่ยบใช่ไหมโดนยังว่าโดนแล้วบุหรี่กินดอกกระเจียวนี่ได้เดือดเตล่ะปะวันนี้เฮาไปเวียงเฮาขอบใจหลายๆที่ให้เก็บภาพบรรยากาศให้หลายๆคนขินฮอดเนาะขินฮอดกับบรรยาการบ้านๆเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้พวกเฮาอยู่ที่ บ้านนาบ่อไปเฮือนไปเฮือนในบ้านก่อนนอนอยู่ผู้น้อยฮะบรรยากาศดีดีั้างหลังบ้านเพิ่นก็มีผู้เขาสบายดีน้องละน้อยสบายดีน้องอ้นสบายดีไปบอกสบายดีก้องไปเฮือนเพื่อนขึ้นได้โอ้ลูกพูนพนยังยังขึ้นเฮือนพูนโอีโ้นคันดายเป็นโบไรยากขึ้นรถ โอ้คักหลาวคนน่ะบ้านเพื่อนแบบดังเดิมพี่น้องเลยขูไปขึ้นหรือขึ้นก็ได้ลูกพี่ไปเจอขนาดเลื่อนอยู่กรุงเทพจะบุขึ้นบุลงที่ท่านบอกเที่ยวขึ้นเที่ยวลงอยู่ท่านบ่เอ้โอ้ถือว่า บ้านยังเป็นแบบอันนี้แหละเพื่อนเราบ้านดังเดิมเ <c oughs> ฮาเบื้องที่การตั้งบ้านนะฮู้รถพี่น้องเลยมันเกิดจะปุ๊กแบบจะบบมีเขตแดนกันในเมื่อก้อนก็นได้ <c oughs> เขตแดดน,น่าจะเกิดขึ้นช่วงหลังๆนี่ <c oughs> แต่ก่อนก็นกน <c oughs> เอ้ยเบิ้งเบิ้งไปเบิ่งไปเบื้อง, <c oughs> งกันเด้อขอญาติเด้อเ <c oughs> ตรียมสิไปอันอันอันนั้นเราบอกกู้มันเราบอก เออหน้อยพ่อคือว่ามึนๆอยู่ได๋มื้อนี้โอ้สวัสดีแม่เฒ่าจักปีแล้วก็อีเมะเฮาะจักปีล่ะโอ้เอ้ยบ่จื่ออายุตนเองแล้วได้กินี่คนตะกี้คนตะกี้เนาะเออได้เลยปะเลยป้มากินข้าวนกินข้าวกับพี่หงไปเบิ่งอาหารบ้านๆเฮาก่นเด้ออยอือาอยังแข็งแรงอยู่เนาะเออย่างในมะขามได้ยอเฮาะ กินนั่งควายได้เฮาะซ่อนอยู่ได้ตู่ยังไปซ่อนอยู่อื้อเบิ่งแหมพี่น้องแกงหอยอื้อเบิ่งเบิ่งนั่นแน่อื้อหอยอี๊นี่เหอหอยน้อีนี่เข้าง่ายฮะเข้างอันนี้เข้าง่ายแล้วเนาะเข้าสวยเข้าเวนเบิ่งิมน่เด้อขออนุญาตเด้ออือเบิ่งจุบบงนหอยหอยบานๆนี่อือตแซ่บคือน้ลายนเลยพี่น้องนี่นี่ิมๆๆๆโอย มกโมกเคียดอีกอันนี้เคียดหน้าโอ้ยเครียหน่อยพีตาสะอ่อนพี่น้องลดนจูบเหกันอืมได้กินอายแห่งความเป็น่ยนบานเลยโอ้กินข้าวกินข้าวบ้านหน้าแอบได้ขอบใจแล้วไขอบใจกินข้าว ได้บรรยากาศพี่ขอเญิเบิ่งเงหหืินครัวหน่อยเด้อพี่ป้านี่เืินคัวไทยโยยท่างเขาเงินคัวไทายโยยท่านเ่าพี่น้องเอ้ยอืมกับบรรยากาศดีดีนี่เห็นบ่ะหิ่งค่าเตาไฟพี่น้องไทยโยยท่านเาเบาเสียงกับไทยโยยโยยบันส่าง <c oughs> สบายดีเท่าไว้สบายดีซะ นี่นี่พี่เท่านี่เท่าเท่าพี่เท่าเท่าพี่มาพี่มาพี่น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 ี่สบายดีนี่สบายดีเท่าแข็งแหงบ่สิแข็งแหงโบว่ะสิถามเท่าหรือถามเท่าโหกระเบิ้งเนื้กว่าเบิ้งหน้าเราแน่แข็งแหงบ่เท่าวะสิอยู่ดีมีแหงเด้อเป็นฮงผู้ฮ่มไช้ให้ลูกหลานเนื้อ ไปน้ําเดียวหน่อยนะ3แล้วเท่าไปลงไปๆลงไปเดี๋ยวไปลมเบียงเฮาก่อนไปียงเฮาอือลมเบี้ยงเฮาไปค่อยลงค่อยลงตกได้ล่ะค่อยลงยบ่ได้มาไปโรงเรียนเดี๋ยวมาบ่ได้มาบ่เป็นลงกได้เพิ่นไปนั้นไดไปตลาดพุ่นไดแล้วก็เอาเพื่อยไปกวดเอาแม่เพิ่นเอาแม่เพิ่นไปกวด ปวดยมละแล้วก็ตลาดนัดเดี๋ซะต้องเปิเป็นตลาดนัดน้ำไปนี่ไปไปลมเบียรเขาก่อนพี่น้องเดี๋ยวจะพาพี่น้องเลาะเบิง้งบรรยากาศวิถีชีวิตพี่น้องชาวบ้านบ่อบ้านนาบ้านนาบ่อทางนี้แหละฟอนต์เอิร์ธบ้านอย่างกับบ้านบ้านนาบอกทางนี้คุ้มคุ้มบ้านนาทางนั้นบ้านบ่อเนาะรวมเดี๋ยวเป็นนาบ่อ เรียบร้อยพี่น้องเบื้องลูกป้าตต่ทางนี้ก็ได้หลายแท้เงินดองนู้นนี่เอาไปเอาไปให้พี่ชังจะเอาไปให้พี่ช่างได้ได้สำนี้เราเอาไปเให้พี่ช่างป้าซื้อหมวกเฟ้นมาเขือไปกระดาษกระโดด้าื่ออยู่เลยน่ะเออเอาเอาเอาเงินคำพี่น้องมันถามมาหลายบอกกระลายแต่ว่าถ้าเฮา ถ้าเฮาเอามาไสเพียงแต่อย่างเดียวเนาะมันกะเบิดไปเด้มื้อนึงนี่จ่ายบ่แม่นน้อยๆเนาะมื้อละใบได้บ่จ่ายนี่มื้อละใบนี่ก่าใบเขียวเด้เขียวก็ยังบเบิดอีกใบเขียวก็จังยุ่งเอ้ยเอาๆๆอยู่ดีมีแฮงอืเอาอยู่ดีมีแฮง่สักครูุ่คนเอากลับก็เด้อ อันนี้พ่อน้องล่าหน่โอ้ยเจือไดอยู่บอกพี่น้องนี่มาลินมาหัวนะเพื่อนยู่เพื่อนเพื่อจังเม่นคักได้ไปลินยื้อเพื่อนเนาะเสียดายแต่น้องล่ากับไปเฮ็ดงานพี่น้องเพื่อนก็เลยบไดสืบต่อเพื่อนกับไปเหตุงานโอ้เหตดงานอยู่วอลเปเปอร์เนาะกระโดนเติบเลยเนาะเข้าปีเลยเน้ะเข้าปีเลยเด้เอาเอาจังไลก็ยากฮอตยำหน้าฝนจังมาลินมาหัวน้ำอีก มาวันนี้ก็ดีใจละที่ได้มาพบหน้าพ่อตากันเอาไปก่อนเด้อวันนี้เด้อกลับก่อนสบายดีอยู่ที่นี่ไม่ไหวเลยน้อยนอยเลยมาได้ไหมไดแล้ว <c oughs> <c oughs> ไปไปไปก่อนอ้พี่น้องเดี๋ยวย่างออกไปทางนอกบ้านยังมีสวนอีกพี่น้อ,อ,นองเอกะวันนี้มายำมพี่น้องทางบ้านนาบ่อเนาะนี่อันนี้คือแร่งนี่โอนเอามาไสอันนี้คันผู้ใดญ่บุงค์หัคว่ำฮะนี่นี่ เอามาใส,าาาสหรืหอมัดมัดไว้อยู่นี่ได้นี่เขามัดตวควายบูฮูความนี่มาเอามามาัดแอวไว้คันคนบูฮูความเราต้องมัดไว้นี่ได้นี่เออยากแล้วบอสิยากหรือยังเฮ็ดอีกเอ,เออ,ขอ,ข,อ,ข,อขอโทษแม่ไว้ ขอโทษลูกสิบุเฮดอีกอเอาไว้ไอ่าดูนู่ปากนักแบบนั้นผมบอกแม่จะขนมก็กินลจ้ะขอโทษแม่ซะ่กคนมนขอโทษเด้อลูกขอโทษเด้อว่ดูว่ดูเดีกเบิ่งแหาอคนหูควมคนหูควได้ห มัดมัดลูกหันหละบุ้งพวมขอโทษซะขอโทษซะสิขอโทษอาเด้อลานซีโบเฮ็ดแล้วเหอไมไ่วขอโทษแล้วเอาดูเอาขอโทษเด้อดูขอโทษไม่ล ขอโทษด้วอ้าวเราขอโทษไวพี่บอลน่นแม่แม่พ่อบอลแม่่ะบอลแมล่ะบอลแมเราพ่อบอลนมล่ะเออพ่อบอลแม่ล่วนี่พ่อเก่าซื้อๆเลย เราดูเาบุ้งดูเาบงดูขอโทษอาฮะดีอามีขนมหลายมีคะเตาฮะขอโทษสิขอโทษอาสิโอ้ยอาแพงเอาซะเอาเพงเอาไปนี่แพงวันนี้ค่ะโอ้โหบุ้งดูบุ้เพิ่นเพิ่นไดเอ็นดอกกระเจียวหลายได้ไหมงรับคุณนะมีแต่ดอกกระเจียวดอกกระเจียวหลายแท้อะไรวะพี่น้อง ยามนี้เป็นระดูดอกกระเจียวออกน้องไงเดี๋ยวออกเดินทางไปพี่นอ้องกลับบ้านกัน what